ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ พระมาตรฐาน พี ดี เอ ครับไปชมกันครับ พระนะครับ มีลักษณะผิวเหลืองนะครับ เหมือนอมน้ำมัน แบบที่เขาเรียกว่าฉับน้ำมัน แต่ว่ามีร่องรอยการแตกลายสังคโลกครับ ใบหน้าเป็นผลมะตูมใหญ่นะครับ เกล็ดทะลุซุ้ม ซุ้มมีลักษณะหดยุบนะครับ ดูเหมือนม้วนนะครับ แล้วก็กรอบกระจกนะครับ อยู่ในสัดส่วน Golden Ratio ตัดลงมาบริเวณนี้ บริเวณนี้ซุ้มนะครับ ไม่สมมาตร แข้งสันเห็นอยู่นะครับ ฐานเขียงเห็นร่องน้ำน้ำตื้นๆอยู่นะครับ บริเวณนี้เกือบจะตรง บริเวณนี้เชิดและเฉียงลงนะครับ เวลาดูนะครับ ใกล้ๆเราเห็นได้ว่าพระนะครับมีลักษณะกรอบเนี่ยเหมือนเนื้อเกินนั่นคือลักษณะกรอบเส้นด้ายครับ เป็นลักษณะของพระสมเด็จยุคปลายแล้วนะครับ แล้วเห็นไหมแข้งสันนูนขึ้นมานะครับ มวลสารเนี่ยเยอะมากนะครับ เวลาดูด้านข้างนะครับ จะดูเหมือนขนมกายศาสตร์นะครับพระลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีมวลสารผงวิเศษอยู่เต็มทั้งองค์เลยครับนะครับ พระที่เราเห็นนะครับ เราเห็นบริเวณนี้มีลักษณะรอยแยกที่เกิดจากการหด จริงๆแล้วพระเนี่ยแตกลายสังโลกทั้งองค์นะครับ แต่ว่าผิวเนี่ยมีลักษณะเหลืองฉ่ำน้ำมันนะครับ แล้วมวลสารเนี่ยมีเยอะมากครับ มีทั้งพระสมเด็จเก่าที่มาเข้ามาผสมนะครับ ผงวิเศษก็มีนะครับ เนื้อพระเนี่ยมียุบขด แต่ว่าด้านหลังก็ยังคงแตกลายสังโลกแบบแตกลายรากผักชีนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ เนี่ยเนื้อพระสมเด็จนะครับ อื่นที่มาใส่อยู่ด้วย แตกหักปีเก่านะครับ ลงมาอยู่ทั้งหมด นี่ถือว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามลายเต็มหมดครับ เวลาเราดูนะครับ เราจะดูเหมือนกับขนมกายศาสตร์เลยครับ นี่ก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ แล้วที่สำคัญองค์นี้นะครับ มีลักษณะของสนิมแร่ด้วยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ สนิมแร่อันนี้ก็ใช่นะครับ ส่วนซุ้มนะครับ มีลักษณะเนี่ยยุบหดม้วนให้มีให้เห็นนะครับ ใครที่ชอบพระลักษณะนี้อย่าลืมเข้ามาโหวตเข้ามากดไลค์นะครับ